ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชานฤนาถมานำเสนอครับ ช่วงนี้ดูเหมือนว่าทักษิณจะวางแผนผิดพลาดตลอด เกมไม่เป็นไปดั่งใจ หลังกองทัพเดินเกมดัดหลังทักษิณด้วยการเชิญทูตทหารทั้ง ยี่สิบสาม ประเทศ เข้าตรวจสอบสภาพความจริงของความเสียหายต่อชีวิตผู้บริสุทธิ์ฝั่งไทย และในครั้งนี้ได้เชิญผู้สังเกตการณ์จากเขมรให้มาดูให้เห็นเต็มตาด้วย ผลเป็นยังไงต่อไปมีมติเอกฉันท์จากเสียงจำนวนมาก ว่าเขมรคือฝ่ายผิดที่รุนแรงมาก ไม่ได้ผิดธรรมดาแต่ผิดกติกาทุกอย่าง ต่อการนำกำลังบุกเข้ามายึดอธิปไตยของไทย ท่าทีของสหรัฐอเมริกาหลังทูตทหารญี่ปุ่นและเกาหลีใต้รายงานความจริงไปถึงรัฐบาลของพวกเขา และทำให้รัฐบาลทั้งสองประเทศประกาศออกมาสนับสนุนกองทัพไทย ในขณะที่สหรัฐอเมริกากลับทำตรงข้าม นั่นก็คือทูตทหารสหรัฐได้รายงานสถานการณ์ตามความเป็นจริงถึงพฤติกรรมอันเลวทรามของเขมรไปที่สำนักข่าวที่มีชื่อในสหรัฐอเมริกาแทน โดยมีการถ่ายทอดสดออกไปทั่วประเทศในสหรัฐอเมริกา แทนที่จะส่งข้อมูลไปที่กระทรวงกลาโหมหรือกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาโดยตรง เกิดอะไรขึ้น นี่คือความจริงที่คนอเมริกันควรได้รับรู้จากทูตทหารสหรัฐ ความหมายคือโดนัลด์ทรัมป์กำลังอยู่ในช่วงกำลังถูกสภาตรวจสอบความไม่โปร่งใสในธุรกิจของตนเองหลายอย่าง ที่เข้าไปเกี่ยวพันกับชาติที่กำลังก่อสงครามกันอยู่ จึงไม่แปลกใจไปว่าความขัดแย้งของยูเครนกับรัสเซียทรัมป์ถูกลดบทบาทลงและถูกแทนที่จากประเทศในยุโรปแทน ขยายความมีความสงสัยหลายอย่างในสภาของสหรัฐต่อนโยบายภาษีของทรัมป์ที่เข้าไปแทรกแซงการเมืองภายในประเทศต่างๆที่อาจก่อให้เกิดสงครามขึ้นในหลายภูมิภาค โดยการบังคับให้ประเทศเหล่านั้นเพิ่มการซื้ออาวุธจากสหรัฐอเมริกามากขึ้น เพื่อนำไปใช้ในสงครามความขัดแย้งในหลายประเทศ แทนที่ควรจะเป็นการเจรจาการค้าอย่างชอบธรรม แล้วเกี่ยวอะไรกับทักษิณ ทักษิณยอมก้มหัวให้สหรัฐอเมริกาทุกอย่าง แม้แต่การยอมให้สหรัฐอเมริกาเข้ามาแทรกแซงกองทัพไทย โดยอ้างเรื่องถูกกดดันภาษีจากทรัมป์ แต่เจตนาที่แท้จริงคือการช่วยเหลือตระกูลฮุนของเขมร โดยยืมมือกองทัพสหรัฐอเมริกาให้ออกหน้ามาปกป้องเขมรจากกองทัพไทย หลังกองทัพเขมรได้สูญเสียทหารในแนวหน้าอย่างหนัก แล้วอะไรคือความผิดพลาดของทักษิณ หากสถานการณ์ออกมาเป็นเช่นนี้สองตระกูลอาจไม่สามารถพึ่งพาสหรัฐอเมริกาได้อีกต่อไป เพราะเป้าหมายของสองตระกูลล้วนมีเป้าหมายเดียวกันคือผลประโยชน์พลังงานในอ่าวไทย ที่เดิมพันสูงถึงขั้นทำให้สองตระกูลล้มละลายหายไปจากสารบบของอำนาจทางการเมืองแบบถาวรได้ เมื่อทูตทหารของสหรัฐอเมริกาเลือกเดินเกมแบบนี้ออกมา สหรัฐอเมริกาอาจตกอยู่ในสภาวะแค่ผู้เฝ้าสังเกตการณ์ในเขมรเท่านั้น แล้วจีนล่ะ แน่นอนแล้วว่าเงินมหาศาลที่จีนลงทุนไปในท่าเรือเรียมของเขมร การขุดสำรวจพลังงานในอ่าวไทยจากบริษัทของสหรัฐอเมริกาและฝรั่งเศส จะไม่มีวันเกิดขึ้นได้ในเขมร เพราะนั่นหมายความว่าทั้งหมดล้วนอยู่แค่ปลายจมูกของท่าเรือเรียมของเขมรที่จีนจะไม่ยอมสูญเสียเงินลงทุนไปแบบศูนย์เปล่า และไม่มีทางให้บริษัทที่มาจากสหรัฐอเมริกามาขุดเจาะสำรวจพลังงานในอ่าวไทยอย่างแน่นอน ความผิดพลาดที่ซ้ำซากของทักษิณ ทักษิณเติบโตมาจากการเป็นตำรวจ และผันตัวเองมาทำธุรกิจย่อมไม่มีวันเข้าใจถึงแผนยุทธศาสตร์ทางทหาร การรู้เห็นเป็นใจกับตระกูลฮุนและเป็นผู้วางแผนทั้งหมดให้กับฮุนเซน แต่ดาวเทียมทหารจับได้หมดว่ามีการเคลื่อนกำลังพลไปแล้วก็ตาม แต่เพื่อแค่สิ่งเดียวก็คือการบุกยึดคืนพื้นที่ของไทยที่เสียคืนไปให้กองทัพไทยแม้ได้กลับมาแค่ที่เดียว ตระกูลฮุนยังสามารถหลอกคนเขมรในชาติได้ว่ากองทัพเขมรมีชัยเหนือกองทัพไทย แต่ดูเหมือนแผนของทักษิณจะผิดพลาดทั้งหมด เมื่อสหรัฐอเมริกาเลือกที่จะนิ่งต่อสถานการณ์ของเขมรที่กระทำผิดอย่างชัดเจน ในขณะที่จีนก็ไม่ได้ให้ความสนใจต่อกองทัพของตระกูลฮุน แถมออกมาประกาศชัดเจนว่าจีนจะล้มเลิกบริจาคอาวุธให้กับเขมร แล้วอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปกับกำลังพลของเขมร ที่ได้เคลื่อนกำลังพลมาเต็มอัตราศึกในชายแดนที่หายใจรดต้นคอกองทัพไทยอยู่ในตอนนี้ จะบุกต่อก็ตายหมด จะถอยกลับก็ตายหมดเหมือนเดิม เพราะหากมีการยิงอาวุธข้ามมายังฝั่งไทยแค่ลูกเดียว ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนยิงมาก็ตาม สงครามเต็มรูปแบบก็จะเกิดขึ้นต่อเขมรในทันที และมันจะไม่ใช่แค่การรบในเฉพาะแนวหน้าเท่านั้น แต่มันจะเป็นการรบที่ต้องทำลายไปถึงขั้นให้เขมรหมดสิ้นชาติกันเลยทีเดียว เมื่อกองทัพไทยและของอาเซียนที่อาจจะเป็นผู้ลงมือปฏิบัติการก่อนใคร นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงได้มีการเตรียมสั่งให้ประชาชนอพยพอีกรอบ ทั้งทั้งที่กองทัพเขมรเป็นได้แค่เพียงมดปลวกเท่านั้น แล้วพรรคส้มล่ะ ดูเหมือนการสร้างข่าวปลอม คลิปปลอม โดรนปลอม เพื่อทำให้ผู้คนหวาดกลัว และไม่เชื่อมั่นในกองทัพไทย เพื่อสร้างกระแสให้สังคมออกมาริดรอนอำนาจของกองทัพไทย ดูเหมือนจะไม่ได้ผลอะไรเลย เพราะล้วนเป็นการวางแผนของพวกเด็กๆ ที่ไม่เคยเข้าใจคำว่าทหาร ที่มันจะสามารถไปสร้างกระแสให้คนไม่มั่นใจในกองทัพของตนเอง ได้ง่ายดายแค่ชั่วข้ามวันไปได้ยังไง รวมไปถึงการขุดเรื่องราวเก่าๆออกมาโจมตีลุงตู่ว่าทหารมีอำนาจแต่ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ ต้องแก้ไขฝ่ายรัฐบาลพลเรือนเท่านั้น แต่หลงลืมไปว่าพฤติกรรมของคนพรรคการเมืองของตนเองกับพรรคเพื่อไทยของทักษิณล้วนมีพฤติกรรมเอ็นเอียงไปช่วยเหลือศัตรูของคนในชาติอย่างชัดเจน และหลงลืมไปว่ากองทัพไทยคือกองทัพที่มีแสนยานุภาพเป็นอันดับที่ ยี่สิบสาม ของโลก ที่มีอาวุธที่ทันสมัยมากมาย ที่พร้อมจะถูกนำออกมาใช้จัดการกับศัตรูแบบถอนรากถอนโคน แค่ส่งโดรนกากๆจำนวนมากมาบินในตอนค่ำเพื่อสร้างกระแสให้กับประชาชนได้หวาดกลัว แค่นี้กองทัพประเทศไหนเขาก็มองออกว่าโดรนโจรกรรมข้อมูลที่ถูกต้องหน้าตาไม่ใช่แบบนี้ นี่มันมีแต่โดรนเด็กเล่นกันทั้งนั้น ใช้หนังสติ๊กยิงก็หล่นหมดแล้ว เดชา นฤนาถ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty